ใครที่สนใจเติมเกม eFootball ครับ เพจที่ถูกต้องถูกกฎหมายมีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เติมง่ายเติมไวครับ มีโปรโมชั่นใหม่ๆครับ เพจแมงปอเนี่ยเจ้าของเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยฮะ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมก็มาสอนหาแผนแรกอีกหนึ่งแผนครับนี่ฮะอีกแผนหนึ่งที่โคตรจะเดือดครับ เข้ามาที่เซาท์อเมริกานะฮะแล้วก็เข้าตามที่ผมจัดให้ในคลิปได้เลยนะครับ default ออกมาแล้วแผนจะเป็น สี่ สาม สาม นะครับ ตรง ซี เอ็ม เอฟ สอง คนสามารถปรับเป็น AMF ได้ ในที่นี้ผมจะปรับเป็น AMF ทั้ง สอง คนเลยนะครับ บอกได้เลยว่าบุกโคตรมันแน่นอนฮะ ผู้รักษาประตูครับใช้แน่นอนครับต้องเป็น defensive goalkeeper นะฮะ ใครจะชอบผู้รักษาประตูสไตล์ตัดบอลก็ใช้เป็น attacking goalkeeper อันนี้ก็ได้นะฮะเอ่อ offensive goalkeeper นะ ไม่ใช่ attacking นะ โอเคกองหลัง สอง คนครับ ใช้เป็น build up กับ the destroyer ครับ ตำแหน่ง อาร์ บี กับ แอล บี ตรงนี้ใช้เป็น attacking fullback คอยขึ้นไปเติมนะ บอกได้เลยว่าบุกอย่างมันแน่นอนครับ นี่ถ้าใช้ตามผมนะ บุกอย่างมันครับ กองกลาง ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยใช้เป็นนี่เลยครับ Uncle Man นะฮะ แล้วก็ AMF สอง คนแน่นอนต้องเป็น Creative Playmaker นะครับ สอง คนนี้ ในที่นี้จะเป็นเมสซี่กับเควินเดอบรอยครับ นี่ฮะ แล้วก็ตรง แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ตรงนี้แนะนำมากเลยครับ ใช้เป็น Prolific Winger ทั้ง สอง คนเลยฮะ หาตัวที่เปิดบอลได้ด้วยเนี่ยจะดีมากเลยนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นโคมันกับนี่ฮะเคซ่านะครับ กองหน้าใช้เป็น goal poacher สไตล์การเล่นแบบ goal poacher นะฮะ จะเป็นรูปร่างสูงใหญ่ก็ได้ครับ จะใช้แบบเอ็มบัปเป้ก็สามารถจะใช้ได้นะครับ นี่ฮะ ก็เข้าแผนเข้าเกมมาแล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้แผนสี่สามสามเหมือนกันครับ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยคนละแบบนะ ครับ
And we have in front of us this gloriously imposing arena.
นี่ฮะ ไปเราลองไปลุยกันต่อครับ นี่ฮะหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ยัง
Absolutely perfect for a game of this nature.
ไงครับ โคมันได้บอลได้บอลมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้วิ่งขึ้นมาแล้ว แม่จะแทงให้โคมันก็
And as you can see, we've already started here.
ไม่ถึงนะครับ อ้าวจังหวะนี้ยังได้บุกอยู่เอ็มบัปเป้มาที่โคมันโคมันมาที่เดอะบอยเดอะบอยวนกลับมาแล้วจ่ายนูโน่เมนเดสคอเข้ามาแล้วพักอกยิงโอ้โหประตูเซฟไม่ได้ครับ
De Bruyne tries a shot! And the keeper passes the test.
โอ้ โหงงเลยครับโอ้ โห
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
พักอกยัง สวยลูกยิงยัง สวยแล้วครับแต่ ว่า ประตูนี่ยืนตำแหน่งได้ค่อนข้างดีเลยครับเอาละจังหวะนี้ เมสซี่จะเปิด
And we have our very first corner.
เข้าไปครับเดี๋ยวเปลี่ยนคนดีกว่าเป็นลิเจมเปิดเข้าไปดีกว่าครับเอาเอาลิเจมเปิดเข้าไปครับเอาละเอาละเปิดมุมก็สำคัญนะครับนี่ฮะลอง cross เข้าไปประมาณนี้ครับ cross เข้ามาแล้วได้มงโอ้โหแต่ว่าลูกนี้ม
Massive leap!
งบอลมัน
Decent attempt, but not quite good enough.
เหินออกไป ครับสำหรับเอ็มบัปเป้โอ้โหบุกยังมันแน่นอนครับดูแล้วนี่น่าจะพับสนามบุกเลยหรือเปล่าครับเอาฮะสีส้มครับสีส้มสีส้ม ยังไงจังหวะนี้
And he cuts out the supply.
เล่นกีฬาสีแล้วสีส้ม
Mbappe is offering an apologetic gesture of sorts.
เอาฮะจังหวะนี้ โคมันจ่ายไปก็ยังติด แล้วเอ็มบัปเป้ จ่ายมาที่เนย์ม่าร์เนย์ม่า
Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
ร์เล่นกับ เฟร ดี้แต่ก็โดนดักไว้ได้ลิเจมลิเจมใช้ขาหลังเกี่ยวไว้ครับจระเข้ฟันหางเอาฮะนี่ไงเคซ่าล้อหลอกมาได้เมสซี่เมสซี่ล้อ
And it's Messi.
หลอกแม่ไม่ได้แล้วมาคิยอสดักไว้ได้ครับเล่นเขาหนักเลยครับสำหรับมาคิยอสนี่ฮะจังหวะนี้นูโน่เมเดสดักไว้ได้
Oh, now here's an interesting matchup. Well, that is one way to stop him.
นี่ฮะแล้ว ยาวมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ออกมาเมสซี่เมสซี่แทง
Messi.
มายังสวยเคียซ่าเคียซ่า
Good spot, he's seen the run.
ดึงรอเพื่อนนิดนึงแล้วค รอสเข้ามาแล้วยิงโอ้โห
Chiesa, can he finish? And the ball's come loose here.
จ่อๆแต่ ก็ ติดเซฟครับแม่ ประตูผู้รักษา
And he's quick to get it clear again.
ประตูบอกว่ากูไม่ได้เซฟยิงมาชนกูเอง
Oh, he's going to be disappointed with that.
โอเค ดักไว้ได้โรดี้มาที่เมสซี่เมสซี่เอาแล้วเมสซี่วนอยู่เมส
Messi.
ซี่แม่จะจ่ายไปโดนกระแทกล้มไปแต่ว่าไม่ฟาวล์แล้วไม่มีเสียงนกหวีดครับจังหวะนี้กรรมการไม่เป่า
And that has left him in a heap.
ครับ
If they want to counter, they could do with more speed.
โอ้ โห แต่ว่า ในสนามก็ไม่มีกรรมการอยู่แล้ว นะฮะ
Oh, nicely intercepted.
โอเคมาครับ วี อาร์ ไม่จับแล้วครับจังหวะนี้มาแล้วยังไงครับอีกฝั่งหนึ่งบุก
James. And there's green grass ahead of him.
ขึ้นมาที่เม สซี่ เมสซี่พาบอลมาก็ไม่ผ่านแล้วฮะมาไทลิกดักไว้อย่างสวยครับนี่ฮะสองหลังใหญ่ๆแบบนี้ครับ
Oh, well played, well played. Chiesa.
มาแล้ว ได้อยู่เล่นกันสามคนแม่แต่จ่ายติดมาเดอะบรอยเดอะบรอยมาที่โดดี้ออกมาด้านข้างสุดๆ
And it's De Bruyne.
เลยครับมาที่โกมันแมสซี่แมสเออไม่ใช่เอ็มเปเป้เอ็มเปเป้ไม่ผ่านแล้วมาที่นู
No change to the score, nil nil it remains. Heading backwards,
โนเมนเดสเล่นกับโคมันโคมันออกมาที่นูโนเมนเดสได้โอกาสลองคอเข้ามาแล้วแม่
back into the middle, into the box. Oh, that was vital.
กองหลังไปมงตั้งให้ผู้รักษาประตูตั้งงั้นครับจับอย่างสวยโอเค
Oh, that's a key interception.
มาโรดี้เกี่ยวไว้ได้เกี่ยวไว้แล้วจะจ่ายออก
Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that.
มาด้านข้างก็โดนฮาคิมิดักไว้ ได้แล้วครับเอาฮะเราลิเจมลิเจมยังได้บุกอยู่จังหวะนี้มาที่คีซ่าคีซ่าพาบอลขึ้นมาแล้วหลุดมาเฉยเลยครับคีซ่าเปิดเข้ามาแล้วแม่เอ็มบัปเป้หันหลังอยู่ครับ
Messi. Chiesa. Cross from Chiesa. The pressing's intense, and it's paid off.
โอ้โหหาบอลไม่เจอ ครับโรดี้ โรดี้ตอกส้นมาแล้วเอ็มบัปเป้ลองซัดดูนะว่าก็ยังติดครับจังหวะนี้โอ้โหจัดจ้านครับบุกอย่างเดียวครับแผนนี้ใครชอบสไตล์บุกเนี่ยจัดไปเลยครับเป็นแผนที่บุกดีแล้วก็รับนี่บอกว่าไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าบุกอยู่นะอีกฝั่งหนึ่งรับอย่างเดียวโอ้จังหวะนี้ได้ยิงอีกแล้วแต่ว่าก็ยังแม่เซฟไว้ได้ครับเอาฮะออกมายังไม่จบครับพายุบุกของเรา
Have their second corner now. Chance! Chiesa has been caught there.
ยังโหม
It's a foul.
กันนำครับ
Well, I think the alternative was to stand there and, and do nothing while he, he tried to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
เอาฮะแล้ว อีกฝั่งหนึ่งทำ ฟาวล์เราแล้ว ครับต้องหยุดเกม ไว้ก่อนครับจังหวะนี้ เอาฮะ มาฮะนาทีนี้ต้องเอ้ย ยิงคอสเข้าไปไม่
Now there are plenty in the middle waiting for this.
ได้ครับต้องเปลี่ยนมุมมองนะเปลี่ยนมุมมองแล้ว จ่ายเลียดเข้ามาครับ
So he's plotting something before playing it in.
เอ้ยโยนดี กว่าโยนดีกว่านะจะจ่ายเลียดไม่ได้ลองโยนเข้ามาแล้วเดอะบอยลงลงมง
Heads it! Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
กดเข้า มาแต่ว่ามาคินยอส ยืนถูกที่ถูกเวลาครับ
Marquinhos clears.
เอาวะ มาที่เมสซี่เมสซี่มาโรดี้ก็ไม่ได้แล้วเนม่าเนม่าแต่งขึ้น
Neymar goes steaming forward,
มาหลุดยาวๆมาครับสำหรับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ลองคลาสดูโอ้โหแต่ว่าก็
threads one in. Now it's Mbappe. He is through. Mbappe!
ไม่ผ่านปี
And he looked every bit the assured keeper there.
เตอร์ชไมเคิล แล้วลูกนี้
This is why he's so highly regarded.
ฝาบอล ไว้อย่างเหนียวแน่นครับ
Absolutely fantastic.
เดอะบอยเดอะบรอยวนมายังสวยครับมาที่เมสซี่เมสซี่จ่ายมาเอ็มบัป เป้เอ็มบัปเป้ออกมาด้านข้างยังสวยที่คิซ่าเคซ่า
There will be one minute added time. Chiesa,
กระชากบอลมาลองหนึ่งทีแล้วลองคอสเข้ามาแต่ว่า
he's left his man.
ลูกนี้เคลียร์มาได้ครับโอ้โหแล้วจบครึ่งแรกไปยังสวยงามครับ
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks. And the referee brings the first half to a close.
โอ้ โห สุดๆเลยครับ นี่ ของบอลเยอะยิงเยอะแต่ว่า
Well, there it is, half-time. Not a bad watch by any means for this second half.
ยังไม่มีสกอร์นะ ฮะโอ้โห เอาวะครึ่งหลังเดี๋ยวเปลี่ยนกองหน้าลงมาบ้าง
An engrossing half, but we're still where we started, nil nil.
ครับเอาฮาแลนด์ลงมาครับแล้วจังหวะนี้ฮาแลนด์มาถึงได้บอลจังหวะนี้ยังไงลอง จ่ายมาด้านข้าง
So we're just settling back into this second half.
ก็ไม่ได้ละฮาคิมี่ ฮาคิมี่ยาวมาท
Well, that first forty-five minutes
ี่โรไอ้เป รดี้ เนม่าเน
didn't deliver as we'd hoped.
ม่าวนมาจะหลอก ไม่ผ่านลิเจมส์
Lots of effort, but a, a lack of quality with the finishing has left us hoping that someone can step up and produce something a little more
แล้วมาที่เก ซ่าเมสซี่ เมสซี่แทงมาแล้วจังหวะ นี้ยังไงฮาแลนด์ไม่ได้แล้ว จังหวะนี้มาที่ โรดี้โรดี้มาที่เดบรอยเมสซี่เมสซี่มาที่เดบรอยเดบรอยออกมาที่โคมันโคมันดึงจังหวะรอเพื่อนครับรอเพื่อนเติมขึ้นมาแล้วจังหวะนี้นูโน่เมนเดสล
Coman. Nuno Mendes really added the width there thanks to his willingness to make the run.
องเปิด ดูก็ติดอยู่ครับ จังหวะนี้เดบรอย เดบรอยมาที่ เบรดี้เบรดี้จ่ายสายก้อยมาที่เนม่าหมาเปดี้ยังพาบอลมายาวๆมาแล้วตอกส้นหลอกมาที่ฮังกิมี่เดบรอยเดบรอยแทงมาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับจ่ายทะลุช่องมา
Played out to the left flank. Pedri. And it's Messi. And
แม่แต่ว่าก็โดนมาไทเดลิกดักไว้ได้ครับ
that's not going to reach. There really wasn't very much in that.
มา ยังได้อยู่เกซ่าเก ซ่ามาที่เดบรอยเดบรอยมาเกซ่า
Not far away from being a
เกซ่าหลอก
telling final ball.
Ah, quality deserted them when they really needed it.
มาหลอกแล้วแหมมันยัง ไม่ผ่าน ครับจังหวะนี้โดนสวนหรือเปล่าครับลูดิเกอร์มาช่วยไว้ได้ครับจังหวะนี้ตัดเกมไป ก่อน
Out of play for a throw.
เคลียร์ออกข้างไปก่อนแล้วมีการสลับเปลี่ยนตัวนิดนึงครับจังหวะนี้โอเคมาฮะฮาคิมิทุ่มมาเนม่าเนม่าจะจ่ายมาก็ติดแหละครับจังหวะนี้มาโรดี้โรดี้มาที่เดบรอยเดบรอยมาฮาแลนด์ฮาแลนด์เห็นแล้วแม่จะจ่ายไปก็ติดโรดิเกอร์แล้วครับ
Rodri. Now it's Haaland. Good defending there. They've slammed the door in the faces of the opposition.
เมสซี่ เมสซี่เดบรอยเดบ รอยมาแล้วยังติดอยู่มาตาดลิกมาที่โรดี้โรดี้ออกมาที่เดบรอยเดบรอยมาที่โคมันโคมันเล่นกับนูโนเมนเดสนูโนเมนเดสเล่นกับโคมันเออคีซ่านะครับแหมคีซ่า
It's a pretty loose pass. Rodri. Over to the left. Chiesa. That is good alertness.
โคมันน่าจะออกไปแล้วโอเค
Fiddles it through.
มาแล้วจังหวะนี้โรดี้โร ดี้มาแล้วจังหวะนี้เล่นกองหลังกันอยู่สองสามคนครับเทรนเปลี่ยนเทรนลงมาแล้ว
De Ligt.
จังหวะนี้ยังไงครับโอ้อีกฝั่งหนึ่งแทงขึ้นมาแล้วแปะแต่ว่ากองหลังเราก็ยังมาเคลียร์ไว้ได้ครับจังหวะ
Aims beyond the defence.
นี้
Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending, and they got away with it.
มาที่เทรนเ ทรนออก มาที่ลุยฟิโก้ ฟิโก้เล่นกับ
You know, it was an intervention that had to be made.
โมเซล่าแล้ว จ่ายมาก็ยังติดครับสำหรับโมเซล่ามา แล้วฮะ
Serious trouble lay in store.
โดนบุกขึ้นมาเทรนมาช่วยดักไว้ได้มาที่โมเซล่าออกมาที่
Well, they've broken out here, and this could be the moment.
มาแล้วออกมาด้านข้างแล้ว แทง ขึ้นมาแล้วก็ไม่ถึงฮาแลนด์ครับอ้าวฮาแลนด์ดักบอลได้เฉย จังหวะนี้ใจกว้างเป็นแม่น้ำจ่ายมาแล้วแหม่มันไม่ถึงเคซ่าลองยิงดูยังติดอยู่เอายังไงยังไงโอ้โหใจ
Gets away from his opponents.
กว้างจัดครับ
Don't you just love the level of intensity here?
ฮาแลนด์น่าจะจบไปเลยครับเมื่อสักครู่นี้
Neither is prepared to back down, and, and to be honest, that's how it should be.
จบนี้ จบแหม่ เอาฮะโดนส่วนแต่ว่ายังได้อยู่ไม่มีเวลามาบนต่อครับจังหวะนี้ลุยฟิโก้หลุดขึ้นมาเฉยเลยครับลุยฟิโก้ลองคอสเข้ามาแล้วได้มงไหมโอ้โห
He's got away. Figo crosses. Cross is blocked, and that's a corner.
มันมงทิ้ง ไปครับนาทีที่แปดสิบแล้วครับอุ้ยต้องมีนาทีบาปแน่นอนครับสำหรับ เกมนี้เดี๋ยว
Well, height could make all the difference on, on these set pieces.
ครอสเข้าไปครับ เอาฮะเดอะบรอยลองครอสเข้ามาแล้วได้มงไหมโอ้ย เกี่ยวมาได้
And that has been cleared.
มาที่โฟเดนฟิลโฟเดนตั้งมาแล้ว จังหวะนี้ยังไง
And now a sudden chance to counter.
อยู่คนเดียวครับโดนดักไว้ได้ครับมาแล้วฮะมาที่เดอะบรอยเดอะบรอยมา
Chiesa.
เคซ่ามาที่เดอะบรอยเดอะบรอยมา
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
เคซ่าเค ซ่า รอดึงรอนูโน่เมนเดสเมนเดสเปิดมาหลอดม่วงแล้วเรียบร้อยครับฮาแลนด์โอ้โห
Real chance! Goal!
And the chances of winning a game that may have gotten away from you are always greater with characters like this player.
เอาจน ได้ครับฮา แลนด์โอ้โห ลูก นี้ ยิงเหนือ ชั้นเหลือเกินครับไม่ต้อง ใช้มงครับใช้เท้ายิงยัดเข้าไป
Strong personality that has more than likely secured another big win.
ครับสุดๆ ไปเลยครับเล่น ทางอย่างสวยครับ เอาวะแล้วจังหวะนี้ยังไง อีกฝั่งหนึ่งบุกขึ้นมาแล้ว
And that will surely go down as one of the easiest goals he could ever score.
จังหวะ นี้เหลือเวลา แค่สามนาที เท่านั้นครับ มาที่
Yeah, it's simply tragic Defending when a, a renowned finisher is ignored.
มาที่ ลุย แม่ลุยฟิโก้ก็ไม่ได้แล้ว
It's how he built his reputation.
มาจังหวะนี้เปรดี้มาที่เนม่าเนม่าเลยมาที่เปรดี้เปรดี้พาบอล
They have what they wanted, the first breakthrough.
มายังยังได้อยู่ยังได้อยู่อุ้ยดักไว้ก่อนเคลียร์ บอลมาโมซิล่า
And again, he sorted that out terrifically.
มาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์กระโดดเตะแล้วตีลังกาอุ้ยยังไงจังหวะนี้ได้อยู่โมซิล่ามาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ได้บอลแล้วจะกระชากไปก็ไม่ได้แล้วจบ
Haaland.
สกอร์ไปแล้วครับ
Referee looks at his watch and blows his whistle.
นี่ครับด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนี่ฮะโอ้
A statement win on a
โหโอกาส ยิงไม่เยอะครับแต่ว่า
crucial day,
อีกฝั่งหนึ่ง ก็เล่นได้ดีครับแต่
and now major tests await.
ว่าโอกาสยิงเราเยอะมากนะ
Any reflections on what you've seen, Jim?
โอ้ครองบอลก็ เยอะกว่าครับสุดยอดไปเลยครับเอ็ม
What a game, what a performance, and right when they needed it, Peter.
วี พี ของอีก ฝั่งหนึ่งก็เป็นผู้รักษาประตูฝั่งเรานี่เป็นฮาแลนด์นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
How